ใครๆก็อยากสวย ให้ทุกคนมีสิทธิ์สวยแบบนิติพล Makeover มอบความสุขและความสวย เป็นของขวัญให้คนที่คุณรักกับนิติพล Platinum Card ใช้รับบริการครบวงจรที่นิติพล
ถ่ายละครเป็นไงมั่ง
ก็โอเคค่ะก็สนุกดีแต่ว่า
แล้วยังไง
มันเป็นแบบพีเรียดนิดนึง
ไม่ใช่แล้วหน้าตาทำไมดูมันเหมือนซีเรียสซีเรียสอะไร
คือมันมีเรื่อง
เดี๋ยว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 สั่งอะไรกันเนี่ย
ค่ะสั่งแล้วค่ะเดี๋ยวพี่จอยมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
เอาแล้วยังไม่มาอีกเหรอโอ้ยจอบชักช้าเหลือเกินทีหลังบอกให้ปลูกต้นไม้ในร้านเลยแล้วโหนกิ่งมา
ไม่ใช่ชะนี
อ๋อ
ก็โหนหนี
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาก่อนเร็วๆเลย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวยกเอง
ชักช้าจริงเลย
นี่ขอบคุณ
เลย
เออ
ค่ะ
ขอบคุณค่
นี่ให้ลู
นี่ดูแลตัวเอง
ะนี่นะ
กค้ารีบกินรีบสั่ง
ค่ะ
ยังอีก
ยังอะไรคะใคร
ยังไม่สั่งอะไรเพิ่มอีกเหรอ
อ๋อโอ้สั่ง
ขนม
เออ
คัสตาร์ดไหมเอาใหม่ๆเอาใช่ไหม
เอา เอา
อ๋อ
เอาไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
อ๋อตัด
ขนมเค้กเอาเปล่า
เอา
เอาเปล่า
ไม่เอาค่ะ
อะไรไม่เอาสักอย่าง
เฮ้ย
อะไรนะเอ๊ะ
ทำไมไม่กินอะไรเลย
เกิดอะไรขึ้น
ขนมร้านพี่อร่อยนะ
กลัวอ้วนเหรอทำไม
นั่นสิ
คือ บอกพี่เอแล้วพี่เออย่าบอกใครนะคะ
พี่ไม่บอกใครหรอกเหมือนเอ๊ะแหละ
อุ้ยถ้างั้นเอบอกทุกคนเลยดีกว่า
เก็บความลับได้ดีมาก
คืออย่างนี้ค่ะเอไปถ่ายละครมันเป็นพีเรียดถ่ายกลางทุ่งนากว้างๆค่ะแล้วก็วิ่ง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 อย่างเงี้ยค่ะกลางทุ่งนาแบบแดดแรงๆอะค่ะ
อ๋อ
วิ่งไปเสร็จปุ๊บ
วิ่ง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 ไปเสร็จแล้วก็เลยดำ
วิ่งใช่
นั่นขนาด
ใช่ไหม
ไม่ใช
นั้นเลย่
ไม่เกี่ยวกับดาวง่ายๆถ่ายเสร็จแล้วฉากนั้นจบเรียบร้อยมานั่งพักรอเข้าฉากใหม่เก้าอี้
ทำไม
มันบาดค่ะ
โอ้โห
เลยเป็นแผล
แล้วทำไมไม่เล่าว่าเก้าอี้บาดเลยอ่ะจะไปวิ่งวิ่งวิ่งทำไมให้เหนื่อย
คือแบบอยากให้รู้ว่าแบบเราตายในหน้าที่นะคะแบบลงทุนนิดนึงเลย
เออ
โอ้โห
นะ
เยอะเนี่ย
ลงทุนเยอะจังเลยเนี่ย
แล้วเกี่ยวอะไรกันเก้าอี้บาทกินของอะไรยังไง
เยอะ อะไร
ไม่มันเป็นแผลว่าเป็นแผลแล้วโบราณเขาว่าค่ะว่าห้ามกินไข่
โบราณมากไหม
อุ้ยก็มากนะคะตั้งแต่คุณทวดค่ะคุณทวดก็
นานป่ะนะ
โอ้
บอกคุณยายคุณยายก็มาบอกคุณแม่คุณแม่ก็
กินยา บรรพบุรุษไม่เคยบอกเลย
เออมันโบราณไปแล้วล่ะเอาโบราณสีดำแล้วกัน
บอกคุณ
เอาบัวแดงแสลงใจก็พอ
ง่าย เออโบแดงก็ได้
คือเขาบอกกันว่าห้ามกินไข่ค่ะเพราะว่าถ้ากินไข่เดี๋ยวมันแสลงแผลมันจะไม่หายดี
โบราณเขาว่า
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังหูไว้หู
เออ
เอาไว้สองหูได้ไหมหูเดียวน่าเกลียด
ก็หูแหว่งอยู่ไงอะ
ก็ดีมันจะได้อยู่ครบๆโบราณเขาว่าเยี่ยงนี่ก็ชวนไปไหนตัวไหน
มันยังไง เออ
แล้วว่ายังไงล่ะ
แล้วตามมาไหมอะ
แต่ถ้าจะให้ดีนะไปปรึกษาคุณหมอเลยผู้รู้เพราะว่าตอน้นี้เทคโนโลยีเนี่ยมัน
โอ
สามารถ
ล้ำสมัยไปแล้ว
เออ
โอ้จริงๆจริงๆด้วยมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เขาว่ากันว่านะคะเราจะ
มันไม่ใช่อย่างโบราณโบราณแล้ว
อืม
ได้รู้ว่าถ้าเราเป็นแผลกินไข่ได้ไหมและทำยังไงจะให้แผลสดไม่กลายเป็นแผลเป็นโอ้ปรึกษาคุณหมอดีกว่าค่ะ
ใช่ เดี๋ยว ว่าแต่แผลอยู่ตรงไหน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอนกแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีคร
คือเอ๊ะเป็นแผลค่ะคุณหมอเป็นแผลสดอะค่ะแล้ว
เออ
ครับผม
โบราณเขาว่าห้ามทานอาหารที่มีส่วนผสมของไข่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแผลมันจะแบบอักเสบแสลงอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
อ๋อ ไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับนะไข่มันมีโปรตีนนะครับช่วยในการสมานแผลด้วยซ้ำนะครับ
อ๋อ
อืมเห็นไหม
เอาเราฟังมาเข้าใจมาตลอดว่าห้ามทานอ๋อก็ทานได้
อืม ทานได้ครับเรื่องปกติเลยครับ
โอ้ใช่ปู่ย่าตายายบอกว่าปู่ย่าตายายเอใช่ไหม
ใช่
อืมเราฟังมา
ของพี่ด้วยแหละ
เออแล้วแผลสดล่ะคะเราจะทำยังไงไม่ให้เป็นแผลเป็นนะคะ
อืมนั่น ไม่ยอม
พยายามอย่าให้แผลเปียกน้ำบ่อยๆนะครับเวลามีแผลต้องโดนน้ำหรือเปียกน้ำนะครับก็ซับให้แห้งนะครับแล้วก็รีบทายาปฏิชีวนะชนิดทาครับทาที่แผลพอแผลเริ่มตกสะเก็ดนะครับก็เอาเจลที่มีความชุ่มชื้นทานะครับให้แผลมันสะเก็ดหลุดลอกออกไปเองห้ามแกะแผลอะไรเช่นนี้นะครับอาจจะเป็นพวกเจลว่านหางจระเข้หรืออะโลเวราเจลอะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ อืมห้ามแกะบางทีเราเห็นแล้วเราหมั่นเคี้ยวเราชอบแกะ
โอ้
อืมเออ
บางทีมันมี
ใช่
เดี๋ยวที่
คันๆด้วยนะมันจะแบบ
เดี๋ยวนี้รู้วิธีดูแลแผลแล้วว่าไม่ให้เป็นแผลเป็นยังไง
อือหือ
ครับผมอ้าวแล้ววันนี้คุณเอไม่มีอะไรมาถามเหรอครับ
เออ
อืม
มันเงียบจัง
มีแต่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับคุณหมอ
ครับ
ถ้าเกิดหมอรู้แล้วอย่าบอกใครนะครับ
ผมก็เหมือนกับคุณเอคุณเอ๊ครับ
เออ
โอ้โห
เออหนักเลยสองคนรวมกันเลย
ถ้างั้นหนักเลยอย่า
โอ้
ถ้างั้นเราเก็บไว้ก่อนดีกว่ามั้ง
เออ
งั้นผมนั่งผมนิ่งๆอยู่เนี่ย
โอเคถ้างั้นลาคุณหมอก่อนดีกว่าคุณหมอขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
นิติพล Makeover เชื่อว่าสวยได้อีก ไม่ได้เกิดมาสวย นิติพลก็ช่วยได้ นิติพลคือคำตอบ